ตกอาจไม่ใช่เพียงน้ำจากฟ้า แต่คือร่องรอยความคิดถึงที่ยังไม่กล้าพูดออกไป สายฝนโปรยปรายตั้งแต่ช่วงบ่าย คล้ายว่าจะล้างกลิ่นร้อนจากกลางวันให้หล่นหายไปกับพื้นหินขาว เสี่ยวเหยาเดินทอดน่องอยู่กลางตรอกในเมืองอันตูอย่างไร้จุดหมาย ใต้ร่มกระดาษสีน้ำตาลอ่อนที่เธอยืมมาจากข้ารับใช้คนหนึ่ง จังหวะสม่ำเสมอราวกับกลองของใจที่กำลังเต้นแผ่วเบา เธอเลี้ยวเข้าศาลาไม้เล็กๆริมสะพานโบราณ บนพื้นยังมีรอยเปียกจากใครบางคนที่นั่งอยู่ก่อนหน้า เธอถอนหายใจเบาๆขณะนั่งลง ปล่อยให้ความเปียกของชายกระโปรงสะสมไอเย็นเล็กน้อยตรงปลายเท้า เจ้ายังไม่เลิกนิสัยเดินหนีฝนเลยสินะ เสียงนุ่มทุ้มดังขึ้นจากเบื้องหลัง คล้ายจะมากับสายลมที่พัดเบาๆผ่านเข้ามาในศาลา เธอหันขวับพลันพบร่างสูงในชุดคลุมยาวสีเทาเปียกน้ำบางส่วน หลี่หยางยืนอยู่ตรงนั้นใบหน้าสงบนิ่ง แม้เปียกอยู่บ้าง แต่กลับดูสง่างามราวภาพวาดที่เดินออกมาจากผนังศาลา ข้าหนีแค่ เสียงในหัวข้าเอง เสี่ยวเหยาว่าเบาๆ พลางหันหน้ากลับไปยังสายฝน